สวัสดีค่ะ เฟิร์น Tiger and Rabbit Law นะคะ ใน EP นี้นะคะ เฟิร์นจะมาบอกเทคนิคการเก็งข้อสอบสำหรับเด็กนิติน้องๆปี 1ที่เข้ามาเทอมแรกเลยเนาะ งมเข็มในมหาสมุทรเลย เข้ามาก็เจอข้อสอบอัตนัยในการเขียนตอบข้อสอบเลย โดยเฉพาะวิชากฎหมายที่เราเรียนกันใช่ไหม จากเด็กมัธยมที่เรียนมาส่วนใหญ่จะเป็นข้อสอบปรนัยที่เป็นช้อยตอบข้อสอบ แต่วันนี้เข้ามาเรียนในมหาลัยแล้วก็มาเจอข้อสอบอัตนัย ซึ่งจากประสบการณ์ที่เจอมาก็คือช็อกและสตัน <laughs> คือการเข้ามาเรียนแล้วก็มาเห็นเป็นข้อสอบอัตนัยเพียวๆล้วนๆ กลัวแล้วก็ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเราจะเขียนตอบข้อสอบได้ยังไง แล้วเราจะจำเนื้อหาขนาดนี้ได้ หรอ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะตอบข้อสอบยังไง ขอบเขตมันคืออะไรกันแน่ จากประสบการณ์นะคะ ก็จะมาเล่าเทคนิคให้ฟังนะคะว่าวิธีดูขอบเขตข้อสอบ หรือเรียกง่ายก็คือการเก็งข้อสอบนั่นเองว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะ ตอบมาตราอะไรหรือเนื้อหาไหนมันสำคัญ มาเข้าประเด็นเลยนะคะ ก็คือเทคนิคที่ 1 ค่ะ การ ซื้อข้อสอบเก่ามาอ่าน หรือดูสถิติข้อสอบเก่านั่นเอง สถิติข้อสอบก็จะบอกว่ามาตรานี้สำคัญหรือเนื้อหาไหนสำคัญ ก็ให้ตรงนี้เป็นหัวใจหลักเลยนะคะว่า แสดงว่าวิชานี้อาจารย์เขาชอบเน้นตรงส่วนนี้ส่วนนี้ มันสำคัญต่อวิชานี้มากๆนั่นเองนะคะ ก็ลองซื้อข้อสอบเก่ามาอ่านมาฝึกทำดูนะคะ มันจะทำให้เราเห็นมุมมองนะคะว่า ข้อสอบชอบออกประมาณนี้ เนื้อหาประมาณนี้ ก็จะทำให้เรารู้สึกอุ่นใจขึ้นมาแล้ว ต่อไปนะคะก็คือเทคนิคที่ 2 ค่ะ การเข้าฟัง คำบรรยายหรือเข้าเรียนนะคะ แต่ถ้าเกิดในกรณีอย่างรามคำแหงนี้ค่ะ คนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย อาจจะไม่สะดวกมาเข้าเรียนก็สามารถฟังคำบรรยายย้อนหลังได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วอาจารย์จะใจดีค่ะ จะใจดีจะบอกเลยว่าสโคปเนื้อหาที่อาจารย์สอนมีอะไร นั่นก็ทำให้เราได้รู้แล้วว่านั่นก็คือ มีโอกาสที่จะออกข้อสอบแน่ๆ เนื้อหาที่อาจารย์จะสอน บางท่านอาจจะถึงขั้นบอกเลยนะคะว่าอยากออกมาตรานี้หรือชอบมาตรานี้น่าสนใจ ก็ลองจดโน้ตเอาไว้ เลคเชอร์เอาไว้เลยว่ามาตรานี้เรื่องนี้น่าสนใจอาจารย์อยากออกข้อสอบก็ให้ลองจดหรือเลคเชอร์แล้วไปทบทวนตรงจุดนี้เป็นพิเศษก็ได้นะคะ แต่บางครั้งอาจารย์อาจจะชอบพูดเรื่อยๆเพราะว่าอยากออกอยากออก แต่สุดท้ายไม่ออกก็มี อันนี้ก็ต้องเตรียมใจไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องอ่านนะคะ อ่านให้หมดหรือ ฟังคำบรรยายเก็บประเด็นของอาจารย์ให้หมดแล้วนำมาทบทวนนั่นเอง ก็คือตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน ต่อไปนะคะ เทคนิคที่ 3 ค่ะ ในกรณีที่ว่า อาจารย์บางท่านก็ไม่ชอบบอกแนวข้อสอบเด็กเนาะ แบบว่าส่วนใหญ่อาจารย์บางท่านอาจจะพูดว่าข้อสอบของผมก็อยู่ในเนื้อหาที่ผมสอน <laughs> นั่นก็คือใช่ค่ะ ก็คือเนื้อหาเราต้องไปสโคปเอาเองตามที่อาจารย์บอก เคล็ดลับสำคัญ ตัวอย่างที่อาจารย์สอนนะคะ จะเป็นหัวใจสำคัญที่ชอบเอามาออกข้อสอบก็ให้จดให้ละเอียด แล้วก็ นำเนื้อหาตรงนั้นมาทบทวน แล้วก็มาทำความเข้าใจดูนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร เราเข้าใจแล้วหรือยัง เราโอเคไหม ถ้าเกิดไม่โอเคก็ลองไปหาหนังสือมาอ่านเพิ่มเติมนะคะ หรือให้เพื่อนที่เขา เก่งหรือเข้าใจวิชานี้แนะนำติวเราเพิ่มด้วยก็ได้นะคะ เพิ่มขึ้นมาเป็นเทคนิคอีกนิดนึง การเขียนตอบยังไงให้ท่านอาจารย์ที่ตรวจข้อสอบเขาเข้าใจค่ะ ก็คือฝึกเขียนตอบข้อสอบด้วยนะคะ ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าข้อสอบจะออกประมาณไหน หรือเนื้อหาประมาณไหนก็ลองซื้อข้อสอบเก่ามาฝึกเขียนตอบดูด้วย จะรู้ได้ไงว่า ไอ้สิ่งที่เราเขียนนั้นมันถูกหรือเปล่า หรือคำศัพท์ที่ใช้สำนวนที่ใช้ส่วนใหญ่มันจะใช้ยังไงใช้ภาษาพูดได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้ ก็แนะนำว่าให้อ่านหนังสือเรียนกฎหมายเยอะๆค่ะ ถ้าเกิดเราอ่านเยอะมันจะช่วยเก็บคลังคำศัพท์หรือคลังสำนวนในหนังสือค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะนำมาใช้ในการเขียนตอบข้อสอบให้มัน smooth มากขึ้น ก็ลองอ่านเยอะๆดูนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะช่วยให้เรามั่นใจและแล้วก็สามารถเขียนตอบข้อสอบได้ บางคนท่อง pattern คำตอบ มาก็มีนะคะ ซึ่งส่วนตัวเคยเป็นค่ะ ตอนสมัยช่วงอยู่ปี 1 ก็คือซื้อชีตข้อสอบมาแล้วมาจำตัว pattern คำตอบ แล้วก็ท่องท่องท่องไปตอบอะไรเงี้ยมัน พอนานๆไปมันรู้สึกว่ามันไม่ work นะพอช่วงปี 2 ขึ้นไปก็พยายามตอบเป็นภาษา ที่ ทำตามความเข้าใจของเราที่เราเรียนมาหรือจากหนังสือที่เราอ่านมาหรือจากที่เราเรียนกับท่านอาจารย์มาก็ใช้ภาษาหรือคำพูดความเข้าใจของเราตอบตรงนี้มันจะทำให้เราผ่อนคลายและรู้สึกไม่เครียดที่ว่าจะต้องมานั่งจำ pattern คำตอบไปตอบข้อสอบนั่นเองก็ลองฝึกเขียนข้อสอบเก่าเยอะๆนะคะแล้วก็อ่านหนังสือเยอะๆฟังคำบรรยายโดยเฉพาะคำบรรยายของอาจารย์ก็จะมีแนวข้อสอบที่อาจารย์จะซ่อนไว้อยู่โดยเฉพาะพวกตัวอย่างอะไรแบบนี้นะคะก็ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ดูได้นะคะ เพื่อนๆ ที่ฟังอยู่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tiger and Rabbit Law ด้วยนะคะมีช่องทางการติดตามทั้ง Facebook YouTube TikTok Tiger and Rabbit Law search ไปก็จะขึ้นเจอเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ